เจริญพรคุณโยมจะพูดถึงเรื่องของการถวายสังฆทาน สังฆทานคืออะไร สังฆทานคือทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์โดยที่ไม่ได้เจาะจง ไม่ได้เจาะจง ถ้าเป็นการเจาะจงเรียกว่าปุคลิกทาน เช่นเราไปถวายหลวงพี่หลวงอาหลวงตาหลวง น้าอะไรต่างๆ หรือพระดำพระแดงหรือถวายเจ้าวาดนะที่เราเจาะจงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปุคลิกทานไม่ใช่สังฆทาน แล้วสังฆทานนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นกระป๋องนะไม่จำเป็นต้องเป็นกระป๋องอย่างเดียว นะอะไรก็ได้นะที่พระภิกษุสงฆ์จำเป็นใช้ในชีวิตประจำวัน นะจะเป็นน้ำสักขวดหนึ่งเนี่ยไปถวายเนี่ยไม่ได้เจาะจงก็เป็นสังฆทาน ข้าวทัพพีเดียวก็เป็นสังฆทาน ผลไม้สักชิ้นหนึ่งไปใส่บาตรก็เป็นสังฆทาน นะที่ได้ไม่ได้เจาะจง แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นกระป๋องแล้วก็ไปเวียนกันนะกระป๋องหนึ่งก็หลายตังค์นะโยมเสียดายสตังค์ ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ไปดูว่าพระสงฆ์เจ็บไข้ได้ป่วยไหมหรือท่านต้องการใช้อะไรนะที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเราไปถวายอย่างนั้นไม่ได้เจาะจงเขาเรียกว่าถวายสังฆทานนะอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าถวายสังฆทานนะที่ไปเวียนกันเขาเรียกว่าถวาย สังฆภัณฑ์นะเรียกว่าสังฆภัณฑ์จะมากกว่าฉะนั้นเวลาเราทำบุญทำทานการถวายสังฆทานถือว่าเป็นบุญใหญ่ในพุทธศาสนาการถวายสังฆทานเนี่ยอย่าให้เขาหลอก นะโยมต้องจัดสรรหาไปเองและถวายแด่พระภิกษุสงฆ์โดยที่ไม่ได้เจาะจงนั่นแหละคือบุญสังฆทานและได้บุญเต็มบุญเต็มเปี่ยมด้วยนะขอให้ญาติโยมนะจงเข้าใจเรื่องของการถวายสังฆทานนะเจริญพร